กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกจากทางช่องเรานะครับผมทางเราก็อยากจะเสนอพื้นฐานครับ นั่นก็คือภายใน หนึ่ง วันครับผมภายใน หนึ่ง วันนะครับผมเราควรจะทำอะไรบ้างครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหพี่ครับ แม่งโคตรจะ basic basic เลยนะ ใครๆเขาก็ทำกันแล้วครับผมเรารู้กันหมดแล้วแหมก็ใช่ครับผม ดังนั้นผมก็เลยต้องขอเพิ่มเติมเข้าไปทีคือนะก็คือภายใน หนึ่ง วันนะครับผมเราควรจะทำอะไรเพื่อให้คุ้มที่สุดกับเวลาที่ใช้ไปนะครับผมนะอ่ะแน่นอนครับผมมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะขึ้นไปทีนะครับผมอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับท่านไหนที่ประมาณว่าแค่ประมาณว่าทำ quest รางวัลรายวันอย่างเดียวปล่อยฟาร์มจบไม่ใช่นะครับผมเกมนี้มีอะไรให้เราทำเยอะกว่านั้นนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะขอเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะอย่างแรกขอเริ่มในส่วนของพื้นฐานครับผมนั่นก็คือระบบ Carnival นะครับตรงส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเราจะไปไวนะเพราะว่าหลายๆท่านน่าจะรู้กันแล้วนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง Action Point ครับผม Action Point นะครับผมถ้าเราสามารถทำครบหนึ่งร้อยนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของเพชรนะครับผมเพชรปีกมานะครับผมห้าร้อยเพชรนะครับผมซึ่งเป็นเพชรที่เอาไว้ใช้ในการซื้อขายในตลาดนะต้องบอกว่าห้าร้อยเพชรเนี่ยอาจจะซื้อตลาดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะแต่ก็ยังดีนะครับผมมีเพิ่มมาตั้งห้าร้อยเพชรก็ยังดีนะครับนะและแน่นอนครับผมการจะได้ในส่วน Action Point นะครับผมสิ่งสำคัญจริงๆนะครับผมเราต้องทำสามอย่างด้วยกันนั่นก็คือหนึ่ง ซี โอ ซี Mission นะครับ ซี โอ ซี Mission นะครับถัดมาครับผมก็คือ Mission Board นะครับและสุดท้ายก็คือการลงดันนะครับผมรายวันนะครับสามอย่างนี้ต้องทำขึ้นมานะครับผมให้ครบนะหากเราทำครบขึ้นมาก็ได้แล้วครับผมในส่วนของเพชรปีกมาแล้วนะครับอ่ะและเช่นเดียวกันครับผมมันจะมีกิจกรรมนอกอื่นอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมมัดข้อกิจกรรมตอบคำถามกิลนะครับและอนาคตก็จะมีในส่วนของ พี วี พี นะครับผม Arena นะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมหากใครพร้อมก็สามารถลงหอคอยก็ได้นะครับตรงส่วนนี้อ่ะนะครับหลักๆเลยมีเพียงเท่านี้นะอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ Carnival และก็ Action Point นะครับต่อไปครับผมสิ่งที่เราต้องทำมาขาดไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือพยายามฟื้นฟูในส่วนของค่า โอ ดี Blessing ครับผมเพื่อใช้ในการฟาร์มนะครับ โอ ดี Blessing ครับผมสิ่งสำคัญก็คือหากใครไม่ทราบ โอ ดี Blessing คืออะไรครับผม โอ ดี Blessing ก็คือคล้ายๆกับ buff นะครับผม buff เพิ่มสถานะการได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเพิ่มอัตราการ drop ของนะครับและก็ทำการฟื้นฟู stamina นะครับผมและก็เงินนะครับตรงส่วนนี้พูดง่ายๆคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราฟาร์มได้ดีที่สุดนะครับผมหาได้ทั้งเงินนะครับหาได้ทั้งเงินนะครับผม อี เอ็กซ์ พี อัตราการ drop ของครับมันเป็นช่วงเวลาที่ประมาณว่าเราควรจะเปิดกับตัวละครที่เราต้องการจะฟาร์มของนะครับผมหรือตัวละครที่ต้องการฟาร์มเป็นต้นอ่ะซึ่งแน่นอนครับผมวันหนึ่งนะครับผมเราสามารถได้ฟื้นฟู โอ ดี Blessing ครับผมได้ในกรณีแค่สองกรณีนะนั่นก็คือหนึ่งทำ Mission Board ครับผมเพื่อเอา หนึ่งพัน สี่ร้อยอ่า โอ ดี นะครับผมและก็ไปยืนเฉยๆครับผมที่พอนเทล่านะครับผมรับไปเฉยๆอีกทีหกร้อยนะครับผมพูดง่ายๆคือสองอย่างรวมกันเราสามารถฟื้นฟูในส่วนของโอดีนนะครับผมได้แค่วันละ สองพัน เท่านั้นนะครับผม สองพัน เท่านั้นอ่ะพอเราได้มาปุ๊บตรงส่วนนี้ก็เอาไปฟาร์มนะครับผมฟาร์มแล้วยังไงต่อจบแล้วไม่ใช่ครับเราจะขอไปในเรื่องของ stamina กันต่อนะครับ stamina นะครับผมเป็นค่าที่สำคัญมากๆครับผมและมันคือ จุด ควบคุมของตัวระบบเกมที่แท้จริงเลยดีกว่านะครับเกม Ragnarok X ครับผมเราสามารถปล่อยบอทได้ทั้งวันทั้งคืนเราสามารถหาของได้ทั้งวันทั้งคืน แต่เราไม่สามารถทำของได้เกินตามกว่าค่า stamina ที่กำหนดนะครับนะพูดง่ายคือต่อให้คุณมีของดีอลังการงานสร้างเวอร์วังขนาดไหนก็ตามคุณก็ทำของได้แค่ stamina เท่าที่มีนะครับนะพอ stamina เท่าไม่มีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราควบคุมกิจกรรมในการทำบางอย่างของเราไปนะครับนะพออ่าแน่นอนครับผม เราสามารถจะฟื้นฟู stamina ครับผมโดยการใช้ในส่วนของค่า โอ ดี Blessing นะครับถ้าเกิดเราใช้ขึ้นมานะครับผมเราก็จะได้ครับผม stamina ฟื้นฟูคืนกลับมานะครับผมต่อหนึ่งแต้มนะครับนะ stamina ครับผมเมื่อ stamina เมื่อจะมีการใช้ โอ ดี Blessing ครับผมทุกๆหนึ่งจุดนะครับผมเราจะได้ stamina คืนมาหนึ่งจุดนะครับซึ่งกิจกรรมที่กิน stamina มีอะไรบ้างมีตกปลาขุดแร่เก็บเกี่ยวจับสัตว์นะครับผมปรุงอาหารประดิษฐ์ของตีของนะครับหลักๆเลยเรียกว่าไม่ครบทุกอย่างแล้วมันคือมันใช้ทุกอย่างเลยนะครับผมในนี้ดังนั้น stamina นะครับผมอ่ะมีเพิ่มอีกทีครับผมก็คือกิจกรรมแข่งงัดข้อเราจะได้ขวดครับผมกิจกรรมแข่งงัดข้อในคาร์นิวาลนะครับผมเราจะได้ขวดฟื้นฟู stamina ขวดละหกสิบจุดนะครับกดสองขวดเราจะได้เต็มที่ได้แค่สองครั้งดังนั้นเราก็ได้เต็มที่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบจุดพูดง่ายคือ stamina เนี่ยเราสามารถฟื้นฟูได้แค่วันละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเท่านั้นนะครับนี่อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่พอนะครับมันไม่พอนะเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปขุดของนะครับผมขุดของขุดเหมืองนะครับนี่ตรงส่วนนี้มันใช้ stamina ตลอดเลยนะครับนะ อ่ะตีของขุดของก็ใช้ stamina นะครับผมเห็นไหม stamina ตอนนี้ผมเหลือแค่เจ็ดร้อยกว่าละเจ็ดร้อยขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเจ็ดร้อยปุ๊บผมก็ไปตกปลาอีกก็ใช้อีกเก็บแร่ก็ขุดเก็บของเก็บโครงเก็บของก็ใช้อีกนะครับแปลว่าต่อให้เราหาของมาเยอะแค่ไหนก็ตามเราก็ทำได้แค่นั้นนะครับซึ่งอ่ะพอเดาได้มาปุ๊บตรงส่วนนี้ครับ stamina ตรงส่วนนี้ใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับแนะนำให้ใช้เกี่ยวกับการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการเอา stamina ไปใช้ให้เก่งขึ้นทำยังไงก็คือการทำของที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นตีอาวงตีอาวุธตีวงตีบวกตัวเรานะครับนะหาของตีบวกอาวุธตัวเราให้มันเก่งขึ้นนะครับพอตัวเราเก่งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการใช้ stamina คุ้มค่านะครับแต่เช่นเดียวกันสายฟรีนะครับผมนะสายฟรีหรือ no pay gamer นะครับผมก็สามารถเอา stamina ตรงส่วนนี้ไปหาของได้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมเราก็แค่เอาของพวกนี้ไปหาของที่ตลาดต้องการนะครับผมนะ อ่าหาของตลาดต้องการครับผมอย่างเช่นพวกของตีบงตีบวกนะครับผมตีบงตีบวกตัวนี้ทั่วไปนะครับนะเอามาจากนั้นเนี่ยก็เอามาซื้อของครับผมทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เหมือนกันนะซื้อคงซื้อของอุปกรณ์สวมทรงสวมใส่ครับผมจ่ายเพชรนะครับผมซื้อหนวดทองหนวดแมงสาบอะไรพวกนี้ครับผมมาทำของอ่ะตรงส่วนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นเดียวกันมันเป็นทางเลือกทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะอาหาตังค์ครับผมก็สามารถมาซื้อในส่วนของ diamond ได้นะครับพอเรามาซื้อ diamond ขึ้นมาปุ๊บถามว่าพี่ซื้อ diamond เพื่ออะไรครับผมหลักๆแล้ว diamond ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเอามาซื้อในส่วนของ Kingdom Pass นะครับเพราะ Kingdom Pass เนี่ยก็จะค่อนข้างจะให้ของมาคุ้มนะครับผมนะแต่ว่าเนื่องจากเกมเนี่ยมันเปิดมาก็ล่อไปกลางเดือนและซื้อเดือนนี้อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าจะซื้อจริงๆก็ต้องซื้อแบบเดือนหน้านะเพื่อรับแบบหนึ่งเดือนเต็มๆไปเลยนะครับนะซึ่งมันจะมี pass ครับผมก็จะมี สอง สาม อันนั่นแหละแต่ผมแนะนำแค่สองอันเท่านั้นนั่นก็คือ Super Pack Super Pack ครับผมกับในส่วนของ pass ธรรมดานะครับผม pass ปานกลางกันละกันนะ Super Pack กับแพงนะครับผมแพงนะแต่ในส่วนของ pass ตรงส่วนนี้นะครับผม pass ธรรมดาตรงนี้ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรเนี่ยมันก็ไม่ยากเกินไปนะครับนะเราก็สามารถที่จะ หาเพชรปีกมานะครับผมแล้วก็ซื้อในส่วนของเพชรธรรมดาเพื่อหาซื้อ pass ในของเดือนหน้านะครับพอเราซื้อ pass เดือนหน้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้คงได้ของได้แฟชั่นแฟชั่นสวยๆใช้นะครับนะ อ่าและของที่ได้มาในนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับผมเพราะมันมีของหลายอย่างนะเราเอาสามารถของพวกนี้ไปขายต่อก็เอาได้เหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้ อาจจะขายต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะอาจจะผูกมัดนะครับผมแต่ตรงส่วนนี้ก็ถือว่ามีของใช้เยอะก็แล้วกันนะครับนะเนี่ยมีของใช้ส่วนใหญ่ของไปจะผูกมัดเรียบร้อยแล้วล่ะนะ อืมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็ถือว่าเอาเอาของมาก่อนนะเอามาใช้ในส่วนของการทำให้เราทำอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะตรงส่วนนี้นะครับผมในส่วนของ Kingdom Pass นะครับนะหาตังค์เพื่อมาซื้อเพชรนะครับผมอ่ะหรือถ้าเกิดใครจะเอาหาเพชรปีกไปนะครับผมไปซื้อของดีๆมาใส่ตัวอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับผมนะคือหลักๆก็คือหาตังค์นะครับผมมาซื้อของใช้อ่ะตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมเราสามารถเลือกได้เลยไม่ต้องเสี่ยงโชคนะครับถ้าเรามีเพชรปีกมากพอก็จัดหนักไปเลยนะครับแต่ย้ำกลับมาอีกทีหนึ่งในเรื่องของ stamina อย่างที่ผมบอกครับผมวันหนึ่งเราสามารถฟื้นฟู stamina ได้แค่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเท่านั้นซึ่งมันไม่พอนะครับหลังจากที่เราใช้ stamina จนหมดเรียบร้อยล่อยหลอนะครับผมนะล่อยหลอเกลี้ยงแล้วนะครับเราก็ทำการเข้าตัวละครรองของเรานะครับเข้าตัวละครรองของเราขึ้นมานะครับซึ่งตัวละครรองของเราต้องเป็นอาชีพพ่อค้าเท่านั้นย้ำว่าเป็นพ่อค้าเท่านั้นนะครับตรงส่วนนี้ก็ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือนะครับผมก็สามารถสร้างพ่อค้าขึ้นมาแยกต่างหากแต่ถ้าเกิดใครเล่นบนคอมนะครับผมจะเปิด โปรแกรมหน้าจอเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้นะแล้วเอาสร้างพ่อค้าขึ้นมาจะได้ไม่เสียเวลานะครับตรงส่วนนี้ อ่ะพอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับผมเข้าตัวละครพ่อค้าของเราเสร็จปุ๊บพอเข้าเสร็จปุ๊บอย่างที่เราบอกครับผมอย่างเราทราบกันดีเกมนี้ไม่มีคลังรวมเราไม่สามารถจะโอนได้ครับโอนผ่านตัวละครได้ดังนั้นพ่อค้านี่แหละจะเป็นตัวละครเดียวที่สามารถจะโอนของครับผมผ่านตัวละครหลักได้โดยการใช้ skill ตั้งร้านนะครับผมตั้งร้านนะครับผมแล้วก็เอาของที่เราต้องการจะโอนให้ของตัวหลักเราเนี่ยตั้งในราคาถูกๆเข้าไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถามว่าพี่ครับผมอย่างนี้ถ้าเกิดคนอื่นวิ่งมาซื้อของตอนตั้งราคาแล้วก็ซวยได้สิใช่ครับผมให้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับมีความเสี่ยงนะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยพยายามหาพื้นที่เงียบๆนะครับผมแล้วก็ตั้งร้านนะครับผมเพื่อที่จะได้สบายใจนะว่าไม่มีใครมาหยิบของของเราครับผมในราคาถูกๆที่เราตั้งไว้อ่ะ ซึ่งแน่นอนครับผมของที่จะสามารถจะตั้งได้ต้องเป็นของ craft เองเท่านั้นนะครับนะพ่อค้าดังนั้นเนี่ยไอ้พวกของคงของ craft นะครับ นะนี่ครับผมหลอมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหินตีบวกเอ้ยนะครับผมแร่อัปเกรดแอปแร่ปลีนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมอัญมณีในการประดิษฐ์ของนะครับตรงส่วนนี้เป็นของที่ตลาดต้องการเสมอเราจะเอามาให้ตัวเราเองก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะเอามาทำอาวุธของเราต่อในอนาคตต่อยอดนะครับหรือจะไปขายในตลาดเพื่อหาตังมาต่อยอดได้ทั้งนั้นนะครับนะ อ่ะงั้นตัวละครตัวรองพ่อค้าของเราควรทำอะไรบ้างล่ะแน่นอนครับผมหลักๆตัวละครตัวหลักของเราไอตัวรองของเรานะที่เป็นพ่อค้าตัวส่วนนี้สิ่งที่ทำมีอย่างเดียวครับผมก็คือการฟื้นฟูนะครับผม stamina นะครับผมเพื่อเอามาทำของนะครับซึ่ง stamina ส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้รับนะครับผมก็อย่างที่บอกเราก็ต้องทำการฟื้นฟูในส่วนของ โอ ดี Blessing กลับขึ้นมาเราก็ต้องมากลับไปเรื่องของ โอ ดี Blessing นะครับขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับผมลงยืนในเมืองครับผมฟื้นฟูให้เรียบร้อยพอยืนเมืองเสร็จปุ๊บก็ไปแข่งงัดข้อนะครับผมแข่งงัดข้อฟื้นฟู stamina นะครับผมจากนั้นก็ทำคงทำของให้เรียบร้อยถ้าเกิดคนไหนขี้เกียจ คนไหนขี้เกียจทำ quest mission board ก็เข้ามา ไอ ดี รองแล้วก็ยืนเฉยๆครับผมอย่างน้อยฟื้นฟูวันละหกร้อยมันก็ยังโอเคนะ จากนั้นก็ทำคงทำของให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งร้านนะครับผมแล้วก็เอาตัวละครหลักเรามาหยิบของไปได้ราคาถูกที่สุดเท่าที่เราจะตั้งได้นะครับแค่เราตั้งตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บก็พอละเรียบร้อยกลับบ้านนะครับผมตัวละครตัวนี้เล่นแค่นี้เองเราจะเนื่องจากไม่ใช่ตัวละครตัวหลักนะครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องเล่นมากให้เหนื่อยนะครับนะและโอดินพอเราได้ในส่วนของ โอ ดี Blessing ทำไงจะใช้ให้หมดไวๆพยายามไปหาตี้นะครับผมตี้มอนนะครับผมที่ตี้มอนอยู่นะและพอเข้าตี้เสร็จปุ๊บเปิด โอ ดี Blessing เลยครับ โอ ดี Blessing เราจะหมดไวมากนะเพราะว่าทางคนอื่นคนนู้นคนนี้เขาก็ไล่ตีมอนฟาร์มมอนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยพอเราไปตี้ชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีการใช้ในส่วนของ โอ ดี Blessing ให้หายไปอย่างไวนะครับผมไวมากๆเลยนะครับซึ่งมันทำให้เราไม่เสียเวลานะย้ำว่ามันช่วยได้ดีมากเลยอย่าไปสนใจครับผมในเรื่องค่า job ที่ออกมาน้อยนะครับผมหรืออาจจะไม่คุ้มนะครับแต่เพราะว่าตัวหลักๆของเรางานหลักของเราคือการทำของการฟาร์มของนะครับการหาของขึ้นมานะบางครั้งเนี่ยพอเราตั้งร้านขึ้นมาเนี่ยเราหาของขึ้นมาปุ๊บเราก็หยิบคงหยิบของมาพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเราก็จะเก่งขึ้นเหมือนกันมีเงินมีเพชรแล้วใช้ได้ดีนะครับ อ่ะหลักๆนะครับผมก็คือในเรื่องของตัวละครรองนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมจะสร้างพ่อค้ามาหลายๆคนก็ได้นะมาช่วยกันในส่วนของการส่งของอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครชอบนะอ่ะหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของสายฟรีครับผมและเช่นเดียวกันในหนึ่งวันเราควรทำอะไรนะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละนะโอเคทุกท่านวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับถ้าเกิดท่านไหนกำลังอยากหากิวอยู่ครับผมสนใจเข้ามากิวแมวได้เลยนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์ครับผมอยู่ข้างล่างครับผมสามารถเข้ามานะครับผมเพื่อขอ add เข้ากิวได้เลยนะครับอยู่เซิร์ฟเจมนี้ครับผมเป็นเซิร์ฟที่สบายๆเล่นชิวๆคนไม่เยอะพลุ่งพล่านอะไรอยากเล่นเมื่อไหร่เล่นได้ไม่ต้องรอคิวเข้าครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ